สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการแกะกล่องกันอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นLeatherman Wave Plus นะฮะ แต่มันเป็น Wave Plus แบบครึ่งตัวนะครับ ปกติตัวเต็มๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคีมอเนกประสงค์ นั่นเองนะฮะ แต่ตัวที่ผมสั่งมาจะเป็นครึ่งตัว ซึ่งเอามาดัดแปลงเป็นมีดพับนะครับ มีดพับอเนกประสงค์นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกล่องกัน ก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองแกะกล่องดูกันว่า ข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Leatherman Wave Plus เนี่ยก็ ถ้าสมมุติเราใช้ไปนานๆเนี่ย แล้ว ตัวคีมหรือตัวอะไรมันหักเนี่ย แล้วก็มาแปลงเป็นมีดพับได้นะครับ ซึ่งผมเห็นในกลุ่มทำกันเนี่ยมันเท่มากเลย ก็เลยลองหามาดูสักหนึ่งเล่มนะครับ เผื่อเป็นแนวทาง เผื่อว่า ไอตัวที่ผมมีเนี่ยใช้ไปแล้วมัน เกิดพังเสียหายแล้วก็ไม่อยากซ่อมแล้ว อะไรเงี้ยฮะเผื่อจะลองมาแปลงเป็นมีดพับอย่างเขาดูบ้างนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากในกลุ่มนะครับ สั่งมาจากในกลุ่มที่เขาโพสต์ขาย ซึ่งมันจะพิเศษกว่า ตัวปกติหน่อยนึงคือใบมีดเนี่ยมันจะเป็น S30V นะครับ เป็น S30V นะฮะ ปกติใบมีดมันจะเป็น Stainless 420HC ธรรมดานะครับ นี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น bit kit ที่เขาแถมมาให้นะครับ พอดีผมขอของแถมเป็น bit kit นะฮะก็ขอบคุณพ่อค้ามากๆนะครับ ใจดีมากๆเลย นะฮะ เดี๋ยวลองแกะดู เป็น bit kit จริงๆด้วยครับ ก็คือเป็นหัวไขควงของ Leatherman นะครับ นี่ฮะ2ตัวนะครับ เป็นตัวหัวแบนนะครับ กับอีกตัวหนึ่งเป็นหัวแบน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ตัว Torque Key นะครับ เป็น T15 นะครับ ซึ่งผมจะเอามาใส่กับ ตัว Leatherman Skeletool นะครับ ที่ผมมี นะฮะ ก็จะมาใส่แบบนี้นะครับ พอดีว่าตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันขาดไปตัวหนึ่งพอดีนะครับ นี่พอดีเลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวมาดูตัวหลักที่ผมสั่งมาเลย ตัวใบมีดที่เป็น S30V เนี่ย ความ คมและความทนสนิมเนี่ยจะเยอะกว่าพวกสแตนเลสอยู่หลายขุมเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบเหล็กเกรดพรีเมียมเลยล่ะ นะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาที่ผมได้มา เฉพาะ ตัวมีดกับตัวเฟรมมันนะครับ นี่ฮะ เฉพาะตัวมีดกับตัวเฟรมเนี่ยก็ 1,100 แล้วครับ แต่ว่าผมสั่งให้พ่อค้าเนี่ยใส่ตัว bit kit แล้วก็ ตัวที่เปิดขวดเปิดกระป๋องเพิ่มนะครับ ราคาก็เลยไปกลายเป็น พันกลางนะครับ พันกลาง เดิมๆมาที่เขาลงขายจะมีแต่ตัวมีดกับ ตัวเลื่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะสกรีนว่า S30V นะครับ ซึ่ง ใบมีดเทพๆพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในตระกูล Leatherman ที่ตัวแพงๆนะครับ อย่าง Surge อย่าง Charge อะไรนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในไหน น่าจะอยู่ใน Surge หรือเปล่าครับ คิดว่านะ เดานะอันนี้ไม่แม่นนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัย เนี่ยแต่ว่ามันใช้อะไหล่ใบมีดแบบเดียวกันนะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้กับ Leatherman Wave นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เทพกว่านี้ก็คือ ตัวใบM390 นะครับ อันนั้นราคาโหดมากครับ 2,000 กว่า นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านการลับคมมาแล้วนะครับ นี่ฮะผ่านการใช้งานและการลับคมมาแล้วนะครับ แต่ว่าใบมีดยังเหลือเยอะอยู่ ยังใช้ได้อีกยาวอยู่นะครับ ความคมก็ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งลับคมยากไหม ลับคมยากอยู่นะครับ เนี่ยเทียบกับ เดิมๆมานะครับ เห็นไหมผ่านการลับคมไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็น เลื่อยนะครับ เนี่ยเป็นเลื่อยของ Leatherman นี่แข็งแรงและคมมากนะครับ ใช้งานจริงจังได้เลย เลื่อยพวกไม้ต่างๆ พวกท่อนะครับ ความยาวของเลื่อยก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ใบมีดก็เช่นกันนะฮะใบมีด ก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ระบบเปิดเป็น thumb hole นะครับ ระบบล็อกเป็น liner lock นี่ฮะนำมาแปลงเป็นมีดพับนี่ฮะ ผมว่าเจ๋งเลยนะ เนี่ย เล็กๆพกซ่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีหน่วยวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมสั่งติดตั้งเพิ่มเนี่ยจะเป็น ที่เปิดกระป๋องที่เปิดขวดครับ Can Opener ฮะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าที่ปอกสายไฟนะครับ ก็มีสนิม เดี๋ยวไปทำความสะอาดนะฮะ อย่างที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ครับ วิธีทำความสะอาดพวกคราบสนิมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสเตนเลสเกรดดีเกรดแท้แบบพวกนี้นะครับ ก็คือ ใช้แปรงทองเหลืองครับ จะแปรงทองเหลืองขัดเลย ที่เป็นขนไม่แข็งมากนะครับ ขนนิ่มประมาณนึง ออกหมดเลยครับ นี่ฮะ มีรอยสนิมนะ เดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาด แล้วก็มีหัวบิดคิดนะครับ คิดเป็นไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ไขควงแบน นะฮะ เหมือนของ Leatherman ตัว ปกติของผมเลยนะครับ คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะ ก็จะมีของไขควงเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งของ ตัวปกติเนี่ย ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตะไบนะครับ ไม่ได้เป็นใบเลื่อย อันนี้เป็นใบเลื่อยนะครับ ก็คือเกิดจากการ modify และดัดแปลงนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ล็อก back ระบบล็อกก็คล้ายๆ lock back นะครับ ล็อกอยู่แข็งแรงดีนะครับ เวลาเปิดก็จะประมาณนี้นะครับ เวลากลไกการทำงาน ปุ๊บนะฮะ เวลาปลดล็อกก็กด ก็เอากลับนะครับ ตัวนี้ มี รูร้อย เชือกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหาของแงะก่อน โอเค นี่ครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ร้อยเชือก ร้อยพาราคอตนะครับ เดี๋ยวผมไปหาของร้อย เพราะว่าผมจะแปลงมันเป็นมีดพับนะครับ มีดพับอเนกประสงค์นั่นเองนะฮะ ก็จะเอาไปคล้องมือประมาณนี้ แล้วก็พกใส่กระเป๋านะครับ เสียดายนะฮะ ถ้ามันเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นฝั่งเหมือน Leatherman Wave เนี่ย แล้วมันจะใส่คลิปเหน็บได้อย่างเงี้ย ผมว่าเท่เลยนะ เนี่ยมันจะเท่มากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะแปลงได้ไหม แต่ผมลองดู ถ้ามันถอดตัวนี้ได้ ผมว่าน่าจะใส่ได้นะ หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เผื่อมันใส่คลิปเหน็บได้นี่เจ๋งเลยนะ จะเป็นอะไรที่เจ๋งเลย เดี๋ยวลองดู คิดว่า น่าจะได้นะ คิดว่าน่าจะได้ แต่ต้องแกะออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ แต่ พ่อค้าที่ผมซื้อมาเขาบอกว่าเขาหยอด น้ำยากันคลายไปแล้วนะครับ นิดนึง นะเพราะว่าไอ้พวก น็อตพวกเนี้ยของ Leatherman นะใช้ไปนานๆนะมันจะชอบ เกลียวมันจะชอบหมุนตามนะครับ เกลียวมันจะชอบหมุนตาม เจ๋งเลยนะครับ เป็นจะเรียกว่าเป็นมีดพับก็ได้นะครับ มีดพับ Leatherman Wave Plus นะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของมันนะฮะ นี่ฮะมาแปลงเป็นมีดพับสวยดี นะครับ มีที่เปิดขวดด้วย สายดื่มนี่ไม่ควรพลาดเลย นะฮะ ที่เปิดขวดก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เปิดขวดได้ ครับ การจับถือถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเขาลบเหลี่ยมคมลบอะไรมาหมดแล้วนะครับ ตัวคีม ฝั่งนี้ของมันนะฮะ เห็นไหมจับถือจะไม่แบบรู้สึกว่ามีอะไรมาบาดมือบาดนิ้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ จริงๆผมตั้งใจซื้อมาเพื่อจะเป็นมีดพับด้วย แล้วก็ เอามาเป็นไว้เป็นอะไหล่ของตัว Leatherman Wave ของผมด้วยนะครับ เผื่อมันหาซื้ออะไหล่ยากอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าผมซื้อจากตัวแทนในไทยนะครับ ตัวนี้ ก็คือ เคลมได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง นะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่งสั่งคลิปเหน็บ มานะครับ เพิ่งใส่เข้าไป โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ กับ เรียกว่าเป็นมีด ลูกครึ่ง มีดพับ ลูกครึ่งครีมแล้วกันครับ แต่มันไม่มีครีมเนาะ เรียกว่าเป็นมีดพับ นะฮะ แปลงเป็นมีดพับ Leatherman Wave Plus นะครับ ใบ S30V นะครับ นี่ฮะ แล้วก็บิดคิด 2 ตัวที่ได้มา อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปใน Leatherman Skeletool เลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ กับคลิปแกะกล่องLeatherman Wave Plus นะฮะ ที่แปลงเป็นมีดพับ นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ อ๋อ ผมยังไม่ได้บอกราคานะครับ ทั้งหมดนี่ผมได้มาในราคา ประมาณพันปลายๆนะครับ พันปลายๆประมาณนี้นะฮะ สวยงาม โอเคครับ สวัสดีครับ